เสียสละเวลา มาร่วมฟังณวันนี้นะครับจริงๆแล้วผมเองก็เป็นชาวประมงนะครับ จากปัญหาที่พบมาหลายๆประการนะอย่างผมอยู่ปัตตานีนะครับ เริ่ม 20 ปีที่ผมทำงานตรงนี้เนี่ยเป็นองค์กรภาคประชาชนนะครับตั้งแต่ ร่วมตัวกันเป็นสมาพันธ์ชาวประมงพื้นบ้านภาคใต้ 18 ปีแล้วก็จดทะเบียนเป็นสมาคมสมาพันธ์ชาวประมงพื้นบ้านครบ 2 ปีในเดือนนี้นะครับ ปัญหาที่เราพบนะครับตั้งแต่จังหวัดนราธิวาสจนถึงจังหวัดตราดฝั่งอ่าวไทยตั้งแต่จังหวัดสตูลจนถึงระนองฝั่งอันดามันเนี่ย มันมีปัญหาหลากหลาย บางปัญหามันแตกต่างกันแต่ละพื้นที่แต่มีอยู่ปัญหาหนึ่ง ที่เหมือนกันนะก็คือกฎหมาย พอเราทำอะไรสักอย่างเนี่ยไม่ได้ระบุในกฎหมาย พอทำอะไรกฎหมายไม่รองรับพอทำอะไรก็ผิดกฎหมาย ปัญหากฎหมายเป็นปัญหาหลักที่เราจำเป็นต้องหยิบยกขึ้นมา เพราะเราก็เลยมีการร่างกฎหมาย ใหม่นะครับซึ่งที่เราใช้ณวันนี้ก็คือของปี 2490 นะครับ มันล้าสมัยแล้วนะครับเราก็เลย รวมกลุ่มกับพวกเราเรียกมาประชุมกันว่า เราจำเป็นต้องร่างกฎหมายใหม่นะ ทีนี้ตกกันว่าเราจะร่างผังฉบับ เป็นไปได้ไหม สรุปพวกเราว่า คงเป็นไปไม่ได้เพราะว่า กฎหมายประมงนี่มีหลายภาคส่วนเข้ามาเกี่ยวข้อง อย่างเช่นประมงนอกน่านน้ำ ประมงพาณิชย์ กลุ่มเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำเราไม่อาจที่จะก้าวล่วงพวกนั้นได้เราก็เลยจำเป็นต้องยกร่าง ที่เป็นประเด็น สำคัญกับพวกเรา มีอะไรบ้างครับอันที่หนึ่งที่เราคิดว่ามันจะเป็นสูงสุดก็คือคณะกรรมการนโยบายประมงแห่งชาติต้องมีพวกเราเข้าไปนั่งอยู่ด้วย30 คนมีอยู่คนเดียว ก็รู้แล้วว่าไม่สามารถทำอะไรได้ยกมือยกอยู่อย่างนั้นคนเดียวก็ไม่มีทางชนะแต่เราสามารถรับรู้ว่ากรมเนี่ยเขามีแนวคิดยังไง เขามีนโยบายอะไรเราก็สามารถมากลับมาบอกพี่น้อง ภาค ชาวประมงได้ว่า กรมก็คิดอย่างนี้นะอันที่สองก็คือเราต้องจำเป็นต้องมีคณะกรรมการนโยบายคณะกรรมการประมงระดับจังหวัด ยกร่างขึ้นมาว่าคณะกรรมการระดับจังหวัดรูปร่างหน้าตามันเป็นยังไง เราก็กำลังคิดอยู่นะอันที่สามสิ่งที่เราคิดว่ามันจะเป็นเช่นเดียวกันก็คือองค์กรประมงชุมชน พวกเราอยู่กันเป็นหย่อมๆเป็นเรารวมกลุ่มกัน ต่อไปนี้องค์กรประมงชุมชนจะเกิดขึ้นเราสามารถรวมตัวกันไปขึ้นทะเบียนเราสามารถทำอะไรโดยที่ไม่ผิดกฎหมายนะครับอันที่สี่ที่เรากำหนดก็คือในเรื่องของเขตการประมง ที่ผ่านมาในจังหวัดอื่นป่าก็ไป3 ไมล์ทะเล3 ไมล์ทะเลสงขลายังอยู่ที่ 3,000 เมตรนะครับ ไม่สามารถขยับได้ นะครับเพราะอะไรก็คงไม่รู้นะเพราะว่าชาวบ้าน ไม่เข้มแข็งพอหรือยังไงที่ไม่สามารถขยับเป็น3 ไมล์ได้ที่อื่นขยับปัตตานีนราธิวาสนครนะขยับได้แล้วอันดามันก็ขยับได้แล้ว ก็เลยก็จำเป็นต้องยกร่างขึ้นมาแล้วก็ต้องบังคับใช้ทั่วประเทศนะครับ อันที่ห้าที่เราคิดณวันนี้ก็คือประเด็นหนึ่งที่บอกว่าจับแล้วปล่อยจับแล้วปรับนิดหน่อยก็ปล่อยก็คือบทกำหนดโทษ เราก็มองว่าโทษมันน้อยนิดอ่ะไปจับกลางทะเลมาปั๊บเจ้าของปรับ 5,000 บาททรัพยากรที่เขาจับได้เนี่ยเป็นแสนบนเรือเนี่ยเขาไม่กลัวหรอกครับ เขาไม่กลัวหรอกครับเราก็จึงจำเป็นต้องปรับเปลี่ยนกฎหมายอันสุดท้าย ก็คือการควบคุม การทำประมงนะครับสิ่งนี้เนี่ย เราก็เลยว่าพี่น้องถ้าอย่างนั้นเนี่ยเราภาคประชาชนจะทำไงอ่ะยกร่างขึ้นมา เปิดโอกาสให้พี่น้องเข้าชื่อเสนอกฎหมายซึ่งที่ผ่านมาพวกเราก็เดินสายกันเข้าชื่อเสนอกฎหมายแต่ไม่ได้ในครบนะครับได้มา 7,000 กว่านะฮะ ทางรัฐบาลก็ว่าเนี่ยกฎหมายจะเข้าไปแล้วจะเข้าเราก็เลยทำหนังสือว่าให้ชะลอก่อน พอชะลอไม่ได้ถ้าชะลอไม่ได้ให้พวกเราเขานั่งเป็นกรรมาธิการวิสามัญในการพิจารณากฎหมายไปด้วย ก็โชคดีเราได้เข้าไปนั่งได้สามท่านนะมีผมคนหนึ่งมีพี่น้องจากกระบี่คนหนึ่งแล้วก็จากระยองคนหนึ่งเขาไปนั่งไปเป็นกรรมาธิการ วิสามัญในการ พิจารณากฎหมายนะครับณวันนี้เนี่ยพิจารณาไปแล้ว25 ครั้งนะครับอาทิตย์ละครั้งนะครับ โอ้เหนื่อยมากเลยครับอาทิตย์ละครั้งต้องขึ้นไปพิจารณากฎหมายนะครับ ซึ่งมีท่านธานินทร์ใจสมุทรเป็นประธานแล้วก็ สงขลาก็มีท่านนิกรแล้วก็ท่านนิพนธ์ก็ไปนั่งเป็นกรรมาธิการในการพิจารณากฎหมายอย่างนี้ด้วยสิ่งที่ได้แล้วที่ผ่านคณะกรรมาธิการวิสามัญแล้วเนี่ยอันที่หนึ่งคณะกรรมการนโยบายประมงแห่งชาติเราได้แล้วหนึ่งที่นั่ง อันที่สองคณะกรรมการระดับจังหวัดเนี่ยก็ต้องมีพวกเราก็ไปนั่งอยู่ด้วย ถามว่าจะไปนั่งได้ยังไงอ่ะพวกเรามีเยอะแยะต้องจดทะเบียนเป็นสมาคมในแต่ละอำเภอนะพอจดแต่ละอำเภอปั๊บมาจดทะเบียนเป็นสมาคมระดับจังหวัดพวกเราเนี่ยทำนะฮะ ผมท่านนายกสมาคมรักทะเลไทยเนี่ยยินดีสนับสนุนเต็มที่ในเรื่องของการขึ้นทะเบียนเป็นองค์กรนะครับ อันที่สี่อันที่สามนะครับก็คือองค์กรประมงชุมชน เรา พอเรารวมกลุ่มปั๊บเนี่ยเราก็ไปแจ้งที่กรมประมงว่าเรามีกลุ่มแล้วนะมีองค์กรแล้วนะกรมประมงก็ขึ้นทะเบียนแล้วก็ ให้พวกเราเป็นอยู่ในบัญชีของจะสนับสนุนอะไรกรมประมงก็ไม่ผิดกฎหมายมีงบอะไรสนับสนุนก็ไม่ผิดกฎหมาย อันสุดท้ายที่ได้มานะวันนี้ก็คือเขตการประมงก็คือเราขอไป5ไมล์นะครับแต่ว่าณได้ที่ได้นะวันนี้ก็คือ3ไมล์แต่พื้นที่ไหนที่มีความ เหมาะสมในการที่จะขยายได้ก็คือขยายได้ไม่เกิน12ไมล์ทะเล นะครับอันนี้ก็คือที่ยกร่างขึ้นมา ผมก็คงไปเรื่อยๆนะครับสิ่งที่พอยกร่างขึ้นมาปั๊บณวันนี้สิ่งที่พวกเรากังวลที่สุดก็มีอยู่3ประการกันใหญ่ๆนะ เราเถียงในคณะกรรมาธิการวิสามัญเถียงไม่ขึ้นเถียงไม่ออกอันที่หนึ่งก็คือการขึ้นทะเบียน เป็นชาวประมงเนี่ยฟังให้ดีนะครับณวันนี้นี่มีอยู่7ขั้นตอนด้วยกันนะ7ขั้นตอนไปถ้าเป็นชาวประมงได้คนนึงก็โห สาหัสสากรรมนะฮะ7ขั้นตอน3ขั้นตอนอยู่ที่กรมเจ้าท่า อีก4ขั้นตอนอยู่ที่กรมประมงนะครับ แต่ของกรมประมงยังไม่ผ่านนะครับเขาต้องหนีไม่พ้นนะครับกรมเจ้าท่าเนี่ยอันที่หนึ่งต้องขึ้นทะเบียนเรือไทย นะครับต้องขึ้นทะเบียนเรือไทยก่อนนะอันที่สองนี่คือต้องมีใบประกาศนียบัตร ใช้เครื่องจักรกลคือใครสตาร์ทเครื่องไม่เป็นเนี่ยไม่ได้นะครับ อันที่สามก็คือ ต้องได้รับใบอนุญาตใช้เรือ ต้องมีใบสามแล้วนะของกรมเจ้าท่านะ แล้วก็พอมาของกรมประมงครับก็คือต้องขึ้นทะเบียนเป็นเรือประมง ขึ้นทะเบียนเรือไทยเรียบร้อยแล้วก็ขึ้นทะเบียนเรือประมง อันที่สองต้องขออาญาบัตร การใช้เครื่องมือประมง พอขึ้นทะเบียนเรือปั๊บมันขออาญาบัตร อันที่สาม ต้องขออนุญาตทำการประมงในเขตถึงต่อไปก็จะมีเขตชายฝั่งเขตนอกชายฝั่ง ต้องขออนุญาตด้วยว่าจะจับปลาในเขตหรือนอกเขต อันที่สี่สัปดาห์เลย อันที่สี่ก็คือใบอนุญาต ประกอบอาชีพประมงนะครับ โอ้ผมเถียงนะว่าผมเนี่ย ลูกๆหลานๆเนี่ยปิดเทอม3 เดือนเนี่ยจะไปจับปลาจับปูจับหอยไม่ได้นะครับ ไม่ได้นะครับเพราะไม่ใช่ชาวประมงนะครับผิดกฎหมายนะครับ กรมประมงจับไหมไม่จับแต่เขาไม่ฟ้องนะถ้าเขาฟ้องต้องจับนะไม่งั้นละเว้นในการปฏิบัติหน้าที่ หน่วยงานราชการต่างๆเนี่ยเย็นๆไปพักผ่อนเอาเบ็ดไปตกปลาเนี่ยถามว่าผิดไหมผิดครับ เพราะไม่ได้ขึ้นทะเบียนเป็นชาวประมงไม่ได้จดทะเบียนเป็นชาวประมงสิ่งนี้ต่างหากที่ผมกลัวนะกลัวนะดังนั้นพี่น้องว่างๆเนี่ยต้อง ไปบอกคุณนิพนธ์คุณนิกรหน่อยว่าไม่ได้นะแบบนี้ไม่ได้นะผมเขียนจนคอแห้งแล้วในสภานะ เขียนไม่ขึ้นนะครับว่าเขาบอกว่าเนี่ยเขาต้องทำอย่างนี้นะอันนี้นี่ผมบอกตรงๆไม่ต้องโทษกรมประมงนะครับ เพราะกรมประมงไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกรรมาธิการโดยเฉพาะอย่างยิ่งคณะกรรมาธิการเป็นคนยกร่างขึ้นมาว่าต้องเป็นอย่างนี้อย่างนี้นี้โหหนักเลยนะครับ ไม่ได้เข้าข้างกรมประมงนะครับเพราะเราทำงานมาด้วยกันเราคลุกคลีมาด้วยกันก็คือ สิ่งที่สำคัญก็คือสภา หรือผู้แทนที่พวกเราเลือกไปเนี่ยมันโอ้บางเรื่องไม่เข้าใจพวกเรานะไม่เข้าใจพวกเรา ประเด็นที่สองที่บอกเป็นห่วงก็คือการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำเนี่ยจะเพาะเลี้ยงไม่ได้นอกจากว่าเป็นเขตที่เขาประกาศ ทีนี้ถามหน่อยพี่น้องที่อยู่ทะเลสาบสงขลาล่ะ ข้างบ้านเนี่ยโอ้มันน่าจะเอากระชังไปกึ่งนะเอาปลาไปใส่ถามว่าผิดกฎหมายไหมพี่เพราะเขายังไม่ได้ประกาศเป็นเขตเลี้ยงปลาตรงนั้นน่ะ ผมเขาก็ลำบากนะตรงนี้นะ อันสุดท้ายเนี่ยโอ้อันนี้ปัญหาใหญ่ครับ ปัญหาใหญ่มากเรื่องนี้นะผมเถียงก็เถียงไม่ขึ้นพวกเราเถียงไม่ขึ้นหลายท่านที่เห็นด้วย เขาบอกว่าห้าม ปล่อยเททิ้งวัตถุมีพิษอะไรต่างๆลงไปในที่จัดสัตว์น้ำนะครับ ยกเว้น นักวิชาการที่ทำวิจัยอะไรต่างๆเนี่ยโดยอนุขออนุญาตจากกรมประมง แต่ว่าประเด็นนี้เนี่ย ไม่บังคับใช้กับทหาร ราชการทหารจะทิ้งอะไรก็ได้ เขากลัวทหารเนี่ย เดี๋ยวนี้ทหารเป็นใหญ่บ้านผมไม่ดูสิ ปัตตานีผมอยู่ปัตตานีนะไปดูสิทหารใหญ่ ถึงทีนี้ถ้าเผื่อว่าโรงงานอุตสาหกรรมอะไรต่างๆมีสัตว์พิษมีวัตถุมีพิษอะไรต่างๆเนี่ย ให้ทหารไปทิ้งเนี่ยให้สักล้านสองล้านเนี่ย ถามว่าเป็นไปได้ไหม ต้องเป็นไปได้ สิ่งนี้ต่างหากที่ผมกลัวนะกลัวนะว่าต่อไปเนี่ย มีไอ้วัตถุมีพิษอะไรต่างๆมีช่องทางในการที่จะระบายแล้วล่ะ เพราะทหารไม่มีกฎหมายไง แต่ฝากพวกเรานะครับฝากพวกเราว่า ในเรื่องการจดทะเบียนอะไรต่างๆเนี่ยผมก็ไป วันที่14ที่ผ่านมานะวันที่14มีนาเนี่ยผมก็ไปที่กระทรวงคมนาคมนะครับ ไปเพื่อขอพบรัฐมนตรีแต่รัฐมนตรีไม่อยู่ก็เลยขอเจรจากับที่ปรึกษาว่าเนี่ยการขึ้นทะเบียนอย่างนี้นี่มันริดรอนสิทธิ์ของชาวบ้าน ออกไปข้างนอกก็ไม่ได้ไปประเทศไปจังหวัดเพื่อนก็ไม่ได้ไม่ใช่แต่ว่าที่14ที่จะถึงนี้นะครับ14พฤษภาเนี่ย ผมเราเรียนให้กับกรรมการสิทธิ์แล้วว่าริดรอนสิทธิ์กรรมการสิทธิ์ก็เชิญไปที่กรุงเทพนะครับไปคุยในเรื่องนี้ว่า หาทางออกยังไงสุดท้ายถ้าไม่เกิดผล ทำไงครับศาลปกครองครับ เรื่องนี้ผมไม่ได้อยู่นิ่งนะครับทำมาโดยตลอดนะก็คือเบื้องต้นก็คงเรียนพวกเราแค่เพียงแค่นี้ก่อนนะครับครับขอบคุณครับ